ครับสวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2566 วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจติดตามนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ ในตอนที่ว่าผ่าตะกรุดหลวงพ่อพิธวัดฆะมังจังหวัดพิจิตร สำหรับในวันนี้นะครับผมได้นำตะกรุดของหลวงพ่อพิธนะครับ นำมาให้ได้รับชมกันอยู่2ดอกนะครับ ก็จะเป็น2ลักษณะนะครับ2ดอก2ลักษณะ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงรายละเอียดนะครับของตะกรุดแต่ละดอกนะครับ วันนี้ ผมใคร่จะขอนำประวัติของท่าน โดยสังเขปนะครับนำมากล่าวให้ได้รับ ทราบกันนะครับ สำหรับประวัติของหลวงพ่อพิธวัดฆะมังจังหวัดพิจิตรนะครับท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2418 นะครับที่ตำบลฆะมังฮะอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ท่านอุปสมบทเมื่ออายุครบ 22 ปีนะฮะในปีพ.ศ. 2440 ที่วัดบึงตะโกนจังหวัดพิจิตร หลังจากนั้นนะครับ ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดต่างๆนะครับเพื่อเรียนสรรพวิชาต่างๆนะครับ ทั้งในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเองนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ รวมถึงวัดพังคารนะครับอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อ ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ ในช่วงชีวิตของท่านนะครับหลวงพ่อพิธท่านได้สร้างพระอุโบสถนะครับตามวัดต่างๆขึ้นถึง5วัดด้วยกันนะครับ ก็คือวัดแรกก็คือวัดฆะมังนะครับ วัดที่2วัดใหม่คำวันวัดที่3วัดบึงตะโกน วัดที่3วัดที่4นะครับวัดสามขานะครับ และวัดที่5ก็คือวัดหัวดงนะครับ หลวงพ่อพิธท่านมรณภาพเมื่อปี2488นะครับที่วัดฆะมัง สิริอายุรวมทั้งหมด70ปีนะครับ สำหรับ การสร้างตะกรุดของท่านนะครับ ตะกรุดของท่าน นะครับจะมีช่วงระยะเวลาในการสร้างเนี่ยตั้งแต่ปี2470ถึงประมาณปี2485นะครับ แล้วก็การออกตะกรุดเนี่ยนะครับการออกตะกรุด ครั้งแรกเลยนะครับจะออกที่วัดสามขานะครับ ออกในคราวที่ ทำบุญพระอุโบสถนะครับที่วัดสามขา เพื่อจะสร้างพระอุโบสถที่วัดสามขานะครับตอนนั้นเนี่ย ได้นำออกให้เช่าบูชาดอกละ10 บาท ซึ่งก็ถือว่าแพงมากนะครับในสมัยนั้นนะฮะ ปกติในยันที่ใช้ลงในตะกรุดของท่านนะครับ ปกติจะเรียกว่ายันคู่ชีวิตนะครับ คือยันคู่ชีวิตหรือยันอสิสตินะครับ ความหมายก็คือ นะครับ มีอยู่แล้วครับชีวิตจะอยู่คงนะครับ มีอยู่แล้วชีวิตอยู่คงนะครับ ยัน คู่ชีวิตหรือยันอสิสติเนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ เป็นยันหนึ่งในตำราพิชัยสงครามนะครับ เป็นยันชั้นสูงนะครับหาค่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ มีการบันทึกในตำราสมุดข่อยของหลวงพ่อเลืองวัดบ้านดง อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก ได้เขียนบันทึกไว้ว่านะครับ ยันนี้ลงตะกรุด ยันนี้ลงกระตุด สมัยก่อนสมัยโบราณนะครับเขาเรียกตะกรุดว่ากระตุดนะครับ ยันนี้ลงกระตุด ไม่ต้องเสกยิงเอาเถิดนะครับ สำหรับคาถาที่ลงไว้นะครับ ในช่องตารางทั้งหมดนะครับ ก็จะมีการลงไว้นะครับก็คือพระคาถา ยันคู่ชีวิตนะครับมีการลงไว้ในตารางทั้ง4มุมของท่านเนี่ยก็คือ พระคาถา อสิสติธนูเจวะสัพเพเตอาวุธานิจะภคภัคคาวิจุนนานิ โลมังมาเมนะสุ ผุดสันตินะครับ การลงอักขระที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับก็จะลงสลับกันไปมานะครับตามช่องต่างๆนะครับไม่ได้เรียงกันนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราควรจะทราบไว้ก็คือ ตะกรุดนะครับที่ท่านสร้างนะครับตะกรุดคู่ชีวิตที่ท่านสร้างออกมาเนี่ยนะครับ จะมีการจานของลูกศิษย์นะครับทั้งหมดอยู่6องค์นะครับ คือลูกศิษย์ของท่านเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่6องค์ที่ช่วยหลวงพ่อพิธท่านจารนะครับเพราะฉะนั้นลายมือ ตะกรุดของแต่ละองค์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นคำอ้างอิงบอกเล่าจากพระมหาลำเจียกนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้จารตะกรุด ให้หลวงพ่อพิธปลุกเสกนะครับ แล้วก็อีกหลวงพ่อหนึ่งนะครับที่ ผมทราบมานะครับก็คือ หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นหนึ่งใน6องค์ที่ช่วยหลวงพ่อพิธท่านจารตะกรุดคู่ชีวิตนะครับ หลังจากที่ลูกศิษย์ท่านจารแล้วนะครับ หลวงพ่อพิธจะเป็นผู้ปลุกเสกในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆโดยสังเขปของ หลวงพ่อพิธวัดฆะมังจังหวัดพิจิตรรวมถึงการสร้างตะกรุดของท่านนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาเข้ารายละเอียดของตะกรุดแต่ละดอกกันนะครับ วันนี้ผมได้นำตะกรุดหลวงพ่อพิธนะครับมาให้เราได้รับชมกันใน2ดอกนะครับ ดอกแรกนะครับเป็นตะกรุด ลักษณะนะครับมีอั่วนะครับ มีอั่วนะครับเป็นอั่วทองเหลืองนะครับ แล้วก็จะมี คือคำว่าอั่วเนี่ยนะครับอั่วนี่ก็คือแกนนะครับแกนกลางแกนที่เป็นแกนกลางนะครับ แกนที่เป็นแกนกลางของตะกรุดนะครับ จะเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น ม้วนๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นลวดทองเหลืองอีกทีหนึ่งนะครับ บัดกรีด้วย น้ำประสานเงินก็เรียกน้ำประสานเงินนะครับ บัดกรีด้วยน้ำประสานเงิน นะครับเพื่อให้แกนทองเหลืองนะครับหรืออั่วนะครับอยู่ในตะกรุดได้นะครับ ก็จะได้ไม่หลุดออกมานะครับ สำหรับตะกรุดดอกนี้นะครับแกน หรืออั่วทองเหลืองนะครับสามารถขยับได้นะฮะสามารถขยับตัวได้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะของ ตะกรุดของท่านดอกนี้นะครับก็คือ หลังจากที่ มีแกนนะครับแกนหรืออั่วนะครับ ที่อยู่ตรงกลางตะกรุดนะครับที่เป็นทองเหลืองนะครับ หรือเป็นฝาบาทนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากฝาบาทนะครับ แล้วก็จะม้วนพันรอบอั่ว ฝาบาทนี้นะครับด้วย ตะกั่วนะครับ ตะกั่วนี่ก็เป็นลักษณะของตะกั่วนมนะครับตะกั่วนมก็คือตะกั่วบริสุทธิ์ 100% นะครับ หรือเราจะเรียกว่าตะกั่วอ่อนก็ได้นะฮะ ลักษณะการถักเชือกนะครับปกติแล้วเนี่ย ผมเข้าใจว่าในสมัยโบราณนะครับก็ ท่านก็ทำตะกรุดออกมาแล้วก็การถักเชือกนี่ก็จะเป็น ลักษณะของการนำมาให้ช่างเขาถัก ให้ภายหลังอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วในเรื่องของการลงรักนะครับ การลงรักลงยางไม้ก็ดีนะครับก็จะเป็น หลังจากนั้นภายหลังจากที่ได้รับตะกรุดมาแล้วนะครับชาวบ้านก็ไปนำไปลงกันเองนะครับ สำหรับตะกรุดดอกนี้นะครับเชือกก็จะเป็นเชือกป่านนะครับ เป็นลักษณะของเชือกป่านแล้วก็ ตะกรุดดอกนี้เนี่ยได้มีการลง ยางไม้นะครับไม่ใช่รักนะครับเป็นยางไม้นะครับ เป็นยางไม้นะครับ จะออกแดงๆหน่อยนะครับตัวนี้ไม่ใช่รักนะครับไม่ใช่รักแดงนะ มันเป็นยางไม้นะครับ คือถ้าเป็นรักเนี่ยลักษณะจะ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ให้ดูลักษณะโดยทั่วๆไปก่อนนะครับ ความยาวดอกนี้ก็3นิ้วพอดีนะครับ3นิ้วพอดีถือว่า3นิ้วพอดีนะครับ ส่วนดอกถัดมานะครับดอกถัดมาก็จะเป็น ลักษณะตะกรุดที่ไม่มีอั่วนะครับ ดอกนี้นะครับ ดอกนี้ก็ เดิมทีนะครับก็ไม่ได้มีการถักเชือกแบบนี้นะครับผมเข้าใจว่าน่าจะ นำมาถักกันในภายหลังนะครับหลังจากที่ได้ตะกรุดมาแล้วนะครับ ดอกนี้ก็เป็นลักษณะของเนื้อฝาบาทเหมือนกันนะครับเนื้อฝาบาท มีการขีบนะครับขีบที่มุมเนี่ยนะครับเป็น ขีบเล็กๆนะครับขีบเล็กๆ เป็นลักษณะของขีบเล็กๆนะครับ เขาเรียกว่า ขีบมุมนะครับขีบมุมเล็กๆหรือเรียกว่าตัดสอบนะครับการตัดสอบ ด้านนี้ก็จะไม่ได้มีการขีบแต่ว่าด้านนี้จะมีการขีบมุมนะฮะ นี่ครับตามลักษณะนี้นะฮะ การม้วน จำนวนรอบของการม้วนเนี่ยดอกนี้สำหรับดอกนี้นะครับเฉพาะดอกนี้เนี่ยม้วนทั้งหมด7รอบครึ่งนะครับ ม้วนทั้งหมด7รอบครึ่ง ลักษณะก็จะเป็นเชือกป่านนะครับ ดอกนี้เนี่ยผ่านการลงยางไม้มาก่อนนะครับ ไม่ได้ลงรักเหมือนกันนะก็คือลงยางไม้มาก่อน มีการลงยางไม้มาก่อนก็จะเห็น ยางไม้นะครับอยู่ตามซอกเชือกนะครับ ก็จะเห็นบางส่วนออกเรื่อยๆนะครับออกสี แดงๆเรื่อยๆนะครับ ดอกนี้ก็ถือว่ามีการใช้มาพอสมควรนะครับ ดอกนี้นะครับสังเกตที่หัวนะครับจะมีลักษณะของการใช้มา พอสมควรนะครับ ก่อนอื่นเลยที่ผม จะผ่าตะกรุดออกมาให้ชมกันนะครับว่ามียันอะไรเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะให้ทำความเข้าใจกับ ยันคู่ชีวิตก่อนนะครับ ยันคู่ชีวิตหรือยันอสิสตินะครับ เป็นหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะขอนำให้ชมกันก่อนนะครับก่อนที่จะผ่าตะกรุดนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับผมอันนี้เป็นแผ่นยัน คู่ชีวิตนะครับที่เป็น แผ่นกระดาษนะครับ แผ่นกระดาษที่มีการพิมพ์นะครับ เมื่อปี 2481 นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อาจจะมีแสงสะท้อนบ้างนะครับ อันนี้เป็นแผ่นยัน ที่มีการจัดพิมพ์เมื่อปี 2481 แล้วก็นำไปให้หลวงพ่อพิธ ท่านปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นแผ่นยันที่มีการจัดพิมพ์ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็นำไปให้หลวงพ่อพิธท่านปลุกเสกที่จังหวัดพิจิตรนะครับ อันนี้ผมได้มาเนี่ยผมก็ นำมาใส่กรอบนะครับกรอบสีขาวนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ครับก็จะขอขยายรายละเอียดให้ชมดูนะครับให้รับชมดูนะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่นยันนะครับแผ่นยันกระดาษนะครับ แผ่นยันกระดาษ ลักษณะของยันนะครับลักษณะของยันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของช่องตารางนะครับเป็นลักษณะของยันช่องตาราง นะครับ หลักๆเลยนะครับก็จะ มีช่องนะครับ ก็จะมีช่องตรงกลาง นะครับช่องตรงกลางกลุ่มช่องตรงกลางนะครับแล้วก็กลุ่ม ช่องยันนะครับ ซ้ายขวา บนล่างนะครับซ้ายขวาบนล่าง ซึ่งซ้ายขวาบนล่างเนี่ยจะบรรจุ นะครับ พระคาถานะครับ ยันคู่ชีวิตนะครับของท่านไว้นะครับ พระคาถายันคู่ชีวิตเนี่ย ในนี้นะครับก็ได้มีการนำมาพิมพ์ลงไว้นะครับ ก็คือคำว่า อสิสติธนูเจวะสัพเพเตอาวุธานิจะ ภคภัคคาวิจุนนานิ โลมังมาเมนะผุดสันตินะครับ อันนี้ก็คือยันคู่ชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นยันหลักของท่านนะครับที่ท่านใช้ลงตะกรุดของท่าน แล้วก็ นะครับ แผ่นยันแผ่นนี้นะครับมี การนะครับพิมพ์ที่มิตรเจริญการพิมพ์นะครับ มิตรเจริญการพิมพ์อยู่ที่ ถนนลูกหลวงนะครับเชิงสะพานนางเลิ้งนะครับกทม พิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2481นะครับ 2481 ซึ่ง แผ่นนี้นะครับทันหลวงพ่อพิธท่านปลุกเสกแน่นอนนะครับเพราะหลวงพ่อพิธท่านมรณภาพในปี 2488 นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของยันคู่ชีวิตนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ลักษณะของท่านนะครับ คือในตะกรุดของท่านนี่นะครับก็จะมีการจานยันตัวนี้นะครับลงไปที่ตะกรุดของท่านนะครับ แล้วก็จะเป็นยันเอกลักษณ์ของท่านนะครับ อันนี้คือรายละเอียดนะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะของสีนะครับสีกระดาษนะครับ ความเก่าของสีกระดาษกับ สีกระดาษ สีขาวนะครับที่ผมนำไป ใส่กรอบมานะครับจะเห็นว่าความแตกต่างเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าความเก่ากับความใหม่นะครับ แตกต่างกันแค่ไหนนะครับ แผ่นยันแผ่นนี้นะครับพิมพ์เมื่อปี 2481 เนี่ย นับถึงปัจจุบันนะครับก็ตกประมาณ84 ปีนะครับ ก็ไม่ใช่น้อยนะครับอายุการสร้างนะครับอายุการพิมพ์นะครับ ยันแบบนี้ก็คือปกติ ใครที่มีนะครับส่วนใหญ่ก็จะนำไปใส่กรอบแล้วก็ เอาไว้บนหิ้งนะครับบูชาที่บ้านนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะยันที่นำให้ชมกันก็คือเป็นยันคู่ชีวิตนะครับ แผ่นนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับก็คือทันท่านนะครับ การจานอักขระอะไรต่างๆนะครับแต่ละช่องแต่ละช่องก็จะเหมือนกันกับที่ท่านลงไว้ในตะกรุดนะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็จะขอนำตะกรุด มาผ่าให้ชมกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับตะกรุดดอกที่จะนำมาผ่าให้ชมมันก่อนก็คือดอกนี้นะครับ ดอกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกครั้งนะครับของดอกนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ให้ชัดๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ครับก่อนการผ่านะครับก็อยากจะให้ดูรายละเอียดนะครับ อยากให้ดูรายละเอียด ลักษณะลายเชือกนะครับก็อันนี้แล้วแต่คนถักนะครับอาจจะมีเป็นลายกระบองบ้างลาย จระเข้ขบฟันก็มีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนถักนะครับ อันนี้ไม่ได้มีมาตรฐานอะไรชัดเจนแน่นอนนะครับ ลักษณะของเชือกก็จะเป็นเชือกปอเชือกป่านนะครับ หรือเราเรียกว่าเชือกปอป่านก็ได้นะฮะ ดอกนี้ก็คืออย่างที่บอกไว้นะครับก็คือเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เป็นตะกรุดเนื้อฝาบาท ดอกนี้ก็จะม้วน7รอบครึ่งนะครับ เท่าที่นับดูก็จะ7รอบครึ่ง ดอกนี้ก็จะมีลักษณะของการตัดสอบอยู่ด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยตัดสอบแต่ด้านนอกนี่ ด้านนอกด้านนี้ไม่ได้ตัดสอบนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับด้านหนึ่งก็ ด้านนอกนี่มีการตัดสอบนะครับ แล้วก็ด้านในของด้านนี้ก็จะมีลักษณะของการตัดสอบอยู่นะครับ เห็นว่าตัดเป็นมุมเล็กๆนะครับ ตัดออกเป็นมุมเล็กๆนะครับ ดอกนี้ความยาวนะครับไม่ถึง3นิ้วดีนะครับตกประมาณ 2.9 นิ้วนะครับ 2.9 นิ้วอันนี้คือวัดละเอียดนะครับถ้าจะวัดคร่าวๆก็คือ3นิ้วนั่นแหละครับ จะเรียกว่า3นิ้วก็ได้นะไม่ผิดกติกา นี่ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ครับผมเราก็จะมาเริ่มผ่ากันเลยนะครับ ครับก็จะมาเริ่มผ่ากันเลยนะครับ ก็จะใช้คัตเตอร์ในการกรีดนะครับ อันนี้ก็ผ่าไม่ยากนะครับเพราะว่าเป็นเชือกที่ไม่ได้ลงรักนะครับ เป็นเชือกที่ไม่ได้ลงรักเพราะฉะนั้นเนี่ยรักก็ ถ้าลงรักเนี่ยจะแข็งนะครับ ส่วนใหญ่จะแข็ง อันนี้ก็ เดี๋ยวจะ เช็ดหน่อยนะครับแล้วก็จะดูรอยจานที่อยู่ด้านนอกนะครับปกติแล้ว การลงยันคู่ชีวิตนะครับจะมีรอยจานปรากฏให้เห็นอยู่ด้านนอกนะครับ เราก็จะผ่าต่อไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับได้ออกมาแล้วนะครับ เชือกก็จะเป็นลักษณะของเชือกปอป่านนะครับเชือกปอป่าน ก็มีลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าลักษณะของตะกรุดดอกเนี่ย ด้านในเป็นยังไงนะครับ ครับก็จะได้ตะกรุดออกมาลักษณะนี้นะครับ สำหรับตะกรุดดอกนี้นะครับ ผ่าออกมาเนี่ยเนื้อโลหะเนี่ยจะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เนื้อฝาบาทชัดเจนนะครับ แต่ลักษณะของ อักขระยันต์หรือ เมื่อกี้ผมมองคร่าวๆนะครับมันจะเห็นมีเส้นตารางอยู่นะครับเส้นตารางอยู่ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นยันลักษณะไหนอะไรอย่างไรนะครับ เดี๋ยวยังไงต้องขออนุญาต ไปว่ากันตอนที่2แล้วกันนะครับ หลังจากที่ผมทำความสะอาด ตะกรุดแผ่นนี้ออกมาแล้วนะครับว่า ลักษณะของการ จานนะครับยันที่ลงเนี่ยเป็นลักษณะของยันอะไรนะครับ ขออนุญาตไป คราวหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ขอจบตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ